สวัสดีกุ้มครับ ตอนนี้เราอยู่ในช่วงของ makanverifyhalalcheck นะครับผม จุดที่ยูซุปยืนอยู่ตรงนี้ครับ มาอยู่กันที่ย่านราชพฤกษ์ตัดใหม่ฝั่งขาออกนะครับ สังเกตได้ว่าจะมีร้านฮาลาลนี่เยอะมากนะครับทุกคน วันนี้เดี๋ยวจะมาชี้พิกัดเลยว่ามีร้านอะไรบ้างนะครับผม เริ่มต้นร้านแรกครับที่อยู่ข้างหลังยูซุปชื่อร้านว่าดีย่าฮาลาลฟู้ดนะครับ ร้านนี้เนี่ยจะเป็นแนวคาเฟ่กาแฟสดนะครับ แล้วก็มีอาหารทานเล่นด้วยนะครับ ร้านจะเปิดตั้งแต่ช่วง แปดโมงเช้าถึง สองทุ่มอยู่ทุกวันอังคารนะครับผมมีทั้งโซน outdoor แล้วก็ indoor นะครับ indoor นี่คือก็จะมีห้องแอร์นะครับรองรับด้วย จอดรถก็ริมฟุตบาทได้เลยนะครับผมเนี่ยบรรยากาศร้านเขาตกแต่งออกแนวแบบน่านั่งมากนะครับผมใครที่แวะหนีร้อนมาพักผ่อนตรงนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับผมนี่นะครับก็คือร้านที่หนึ่งนะครับ เดี๋ยวไปดูร้านที่สองต่อกันไป นี่ร้านที่สองอยู่ไหนเออ อ่านี่มีกุ้ยช่ายทอดกรอบด้วยนะครับผมตรงนี้ชุดเล็ก สี่สิบบาทนะครับ ชุดใหญ่ แปดสิบ บาทสำหรับร้านนี้จะเปิดตั้งแต่ เก้าโมงเช้านะครับ ถึง ห้าโมงเย็นอยู่ทุกวันอังคารนะครับผมใครสนใจอยากลองทานกุ้ยช่ายทอดกรอบ แวะเวียนกันมาอุดหนุนได้เลยครับผมจอดรถง่ายมากนะครับที่นี่ มาครับเดี๋ยวเราไปต่อกันเลยครับผม จริงๆเลียบถนนฝั่งเนี่ยครับ จะมีร้านฮาลาลเยอะมากเลยนะครับผม และแต่ละร้านนี่ถือว่าเป็นร้านดังนะ ยูซุปแอบเห็นแบบ เพื่อนๆยูซุปเนี่ยแวะมาทานกันบ่อยนะครับผมในโซนนี้ร้านนี้ กอริยะนะครับผมข้าวกับแกงนะครับ แล้วก็มีในส่วนของเหมือนเป็นข้าวแกงด้วยตรงนู้น วันนี้ร้านเปิดปิดกี่โมงครับ
อ่าร้านร้านเป็ดนี่เปิดตั้งแต่แปดโมงค่ะถึงบ่ายสาม
มีวันหยุดไหมครับ
อ่าหยุดทุกวันอาทิตย์ค่ะ
ทุกวันอาทิตย์นี่อย่างเงี้ยทางร้านมีเป็นเมนูอะไรบ้างครับ
อ่าถ้าที่ร้านนี้ก็จะมีเป็นเมนูข้าวหน้าเป็ดพวกบะหมี่เกี๊ยวน้ำอะไรพวกเนี้ยจ้ะจะเน้นเป็นเป็ดซะส่วนใหญ่แล้วก็มีพวกไก่แดงเนื้อแดงจ้ะ
ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกนะครับผมใครที่ผ่านมาในย่านนี้แวะเวียนกันมาทานได้นะครับผมกับร้านข้าวกับแกงนะครับผม มาครับผมเดี๋ยวเราไปต่อกันที่เมื่อกี้เราผ่านมาหนึ่ง สอง สาม สามร้านแล้วไปเราไปร้านที่สี่กันต่อเลยครับ เนี่ยครับผม ข้างทางก็จะมีร้านของเพื่อนๆต่างศาสนิกด้วยนะครับผม แล้วก็นี่ครับเรามาถึงจุด ที่สี่กับร้านฟู้ดฟาร์มนะครับผมแล้วก็บังมินเนื้อปิ้งไก่ปิ้ง อุ้ยเหลือบเห็นเหลือบเห็นมีโรตีมัตตบะด้วย ทำไมกุ้ง จากเพจ makan halal guide ครับ แหมวันนี้มาปุบปับเลย มาทำคอนเทนต์กับแนะนำว่าเอ๊ะถ้ามาเที่ยวโซนนี้เนี่ยจะเจอร้านฮาลาลอะไรบ้างนะยูซุปจะแนะนำว่าเมนูคร่าวๆของร้านบังมีนเนื้อปิ้งไก่ปิ้งมีอะไรบ้างนะครับผมนี่นะฮะเขาจะมีทั้งเมนูทานเล่นนะครับสเต็กเนื้อสเต็กปลาแซลมอนไก่ปิ้งนะครับผมมีชุดละเจ็ดสิบห้าบาทแล้วก็หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับผมเนื้อปิ้งก็ราคาเท่ากันนะครับผมมีเนื้อวากิวด้วยร้านนี้เปิดเก้าโมงถึงห้าโมงเย็นนะครับหยุดวันจันทร์วันเดียวนะครับผม ลองแวะเวียนมาดูครับกับร้านนี้นะครับผมนี่ครับผม ต่อต่อมากับร้านข้างๆนะครับผมแม่ได้ยินชื่อเสียงมานานแล้วร้านนี้อันวาชาชักปัตตานีแอนยายาโรตีนะครับผม ว้าว ร้านนี้จะขึ้นชื่อในส่วนของเมนูชาชักโรตีนะครับผมแล้วก็มีในส่วนของเบอร์เกอร์ด้วยข้าวหมกก็มีนะครับผมทั้งไก่เนื้อปลาแพะ ครบเลยซุปเนื้อซุปวัวมีหมดนะครับผมนี่ในส่วนของชานะลองดู
เปิดสิบเอ็ดโมงครับ ปิดสองทุ่มครึ่งครับ
ทุกวันไหมเปิดทุกวันไหม
ปิดศุกร์เว้นศุกร์ครับ
มาฮะมีร้านข้างๆอีกเหมือนกันนะอันนี้จะเป็นในส่วนของร้านซาลาเปานะครับผม มาเรามาดูหน่อยรับร้านซาลาเปาตรงนี้นะครับผมจะเปิดตั้งแต่แปดโมงเช้าจนถึงหลังอัสรีตีไปประมาณบ่ายสามโมงครึ่งนะครับผมร้านนี้จะเปิดทุกวัน ที่ทุกคนเห็นอยู่นะครับผมจะมีทั้งไส้ไก่เทริยากิถั่วแดงไข่เค็มครีมคัสตาร์ดแล้วก็ไก่บาร์บีคิวนะครับผมและมีในส่วนของไอศครีมอีกด้วยนะครับ ทานข้าวทานหวานครบเลยนะครับกับร้านนี้ยังไงก็ฝากร้านซาลาเปานี้ด้วยนะครับทุกคนอ่า มาเดี๋ยวเราไปดูต่อดีกว่ามีร้านอะไรอีกบ้าง อ่ะ มาครับร้านต่อมานะครับผมยูซุปอยู่หน้าร้านมากันโรตีนะครับผมแล้วก็โจ๊กเมืองทองฮาลาลแล้วก็อีกร้านหนึ่งข้างๆข้าวมันไก่โกลีในส่วนของข้าวมันไก่โกลีวันนี้วันพฤหัสเรามาถ่ายนะครับผมร้านหยุดพอดี <laughs> มาอัพด้วยนะครับผมแล้วก็สองร้านนี้กำลังเปิดนะครับผมก็จะเป็นในส่วนของตัวเมนูโรตีนะครับผมแล้วก็นี่ครับเมนูโจ๊กร้อนๆใครสนใจแวะเวียนมาอุดหนุนได้นะครับผมไปเราเดินกันต่อเลยครับทุกคนนอกจากนี้ยังมีในส่วนของร้าน โทสทีน่าจะอ่านถูกนะอินชาอัลลอฮ์แล้วก็ยังมีร้าน แล้วก็มีร้านหลงเส้นฮาลาลเตี๋ยวต้มยำโบราณไก่เด้งแต่จริงนะละแวกนี้คือร้านเยอะจริงๆนะตอนแรกคิดว่าจะมีอยู่ประมาณ ห้าหก ร้านนะครับผมแต่ที่ไหนได้เปิดแถวยาวเลยนะครับอ่าอันนี้ชื่อร้านอะไรจ๊ะเนี่ย
ร้านอาหารอิสลามนินา
เปิดปิดกี่โมงครับร้านนี้
เอ่อเปิดหกโมงเช้าปิดก็แล้วแต่หมด
มีวันหยุดไหมร้านนี้
วันหยุดนี่แล้วแต่แล้วแต่อารมณ์
แล้วแต่อารมณ์แม่ค้าแหมพูดงี้ลูกค้าก็เดาไม่ถูกสิว่าจะมาช่วงไหนดีเนี่ยแต่ส่วนใหญ่ก็เปิดทุกวัน
นะ วันอาทิตย์จะของเยอะ บอกเลยมาวันอาทิตย์ยี่สิบกว่าอย่าง
อ๋อเหรอ หลักๆคือเหมือนเราขายเป็นข้าวแกง
ใช่ค่ะ ข้าวแกงข้าวหมกต้มเครื่องใน
ครับ
เพราะของเรานี้คือ ร้านรุ่น เจ้าเจ้าเก่า เจ้าแรก
ขายถุงเท่าไหร่ครับเนี่ยข้าวแกง
ห้าสิบ
ห้าสิบบาท
จ้ะ
แวะเวียนมาอุดหนุนกันได้กับร้านนี้มาลองมาลองชิมนะครับแล้วก็ ถัดมาข้างๆร้าน หรอยนัดไก่ย่างนมสดนะครับผมแล้วก็ก๋วยเตี๋ยวนะฮะนี่ไปดูกันมีอะไรบ้าง ร้านนี้นะครับเขาจะขายเป็นเมนูไก่ย่างนมสดนะครับผมแล้วก็มีเป็นในส่วนของก๋วยเตี๋ยวเรือด้วยร้านนี้เนี่ยถ้าจำไม่ผิดเหมือนจะเห็นตามงานอีเวนต์ด้วยนะครับร้านนี้เปิดปิดกี่โมงครับ
เราหยุดทุกวันจันทร์เราเปิดวันอังคารถึงวันอาทิตย์ เปิดแปดโมงถึงห้าโมงเย็นแต่ก๋วยเตี๋ยวเราจะปิดสี่โมงเย็นนะคะ
และสำหรับร้านหรอยนัดนะครับผมถ้าใครอยากได้ตัวเมนูไก่ ไก่ย่างนมสดเนี่ยไปทำกินเองที่บ้านก็สามารถสั่งได้นะครับผม search ชื่อเพจตามนี้ได้เลยครับผมเขารับจัดส่งทั่วประเทศนะครับผมก็เป็นยังไงบ้างครับผมสำหรับวันนี้นะครับที่ยูซุปพาทุกคนมา Verify ฮาลาลเช็คนะครับผม ที่ถนนราชพฤกษ์ตัดใหม่ฝั่งขาเข้านะครับบางร้านก็อาจจะติดภารกิจหยุดร้านไปวันนี้นะครับผมยังไงก็ฝากร้านทุกๆร้านเลยที่ยูซุปพามาในวันนี้นะครับผมแล้วถ้าหากว่าคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดถูกใจกดไลค์กดแชร์ให้ยูซุปด้วยนะครับผม นิดนึงครับมากันมีแอปพลิเคชันแล้วเป็นแอปค้นหาร้านฮาลาลทั่วประเทศไทยนะครับโหลดฟรี ทั้ง Android iOS รับรองว่าคุณเจอร้านฮาลาลใกล้ตัวคุณอย่างแน่นอนครับครั้งหน้ายูซุปจะพาไปที่ไหนต่ออย่าลืมรอติดตามชมนะครับผมสำหรับวันนี้ขอบคุณที่รับชมครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์สวัสดีครับ